นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำหัวหน้าส่วนราชการนำผู้ร่วมพิธี ประกอบพิธีถวายราชสักการะถวายพระพรชัยมงคล และร่วมลงนามถวายพระพรเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์และเยี่ยมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานีจัดขึ้น ณ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการร่วมประกอบพิธี สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันเสาร์ที่ 2 เมษายน พุทธศักราช 2498 ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอพระองค์ที่ 3 ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะ และพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตากรุณา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข แก่อาณาประชาราษฎร์ ทรงเป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ และพระราชจริยวัตรในด้านการอนุรักษ์มรดกของชาติในสาขาต่างๆ และยังทรงพระปรีชาสามารถทางด้านอักษรศาสตร์ เป็นที่ประจักษ์ พระองค์ทรงประพันธ์และแปลหนังสือมากมาย รวมทั้งหนังสือสำหรับเด็กและเยาวชน โดยทรงใช้พระนามแฝงหลายชื่อ อาทิแว่นแก้ว รัฐบาลจึงมีมติกำหนดให้วันคล้ายวันพระราชสมภพ เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย และวันหนังสือเด็กแห่งชาติเพื่อเฉลิมพระเกียรติ